สวัสดีค่ะ คนที่เลือกดอกบัว ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ คืออะไรคะ ระยะเวลาก็จากวันที่ดูคลิปอ่ะ อืม แล้วก็นับไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มาดูกันว่ามีใครบ้างที่เข้ามาดูคลิปนะ ไพ่ครอส ไพ่หมายเลขสามสิบหก คนที่เลือก ดอกบัว ก็คือครอสก็คือคนที่ นับถือศาสนาคริสต์ไหมคุณ มีไม้กางเขนเนี่ยเออ มีใครนับถือศาสนาคริสต์ไหม ตรงนี้ ไพ่เนี่ยหมายเลขสามสิบหก นะ มีไม้กางเขนนะคุณ ไพ่ ใบที่สองใครบ้างที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ไพ่หมายเลขสามสิบห้า อันเชอร์เนาะ สมอเรือ มีใครแบบ ลงเรือ ลงเรือไหม อ่ะ ไพ่ใบที่สาม ด็อก ไพ่หมายเลขสิบแปด เออ เนี่ยเออ คนที่รักสัตว์รักน้องหมา อาจจะมีชอบเลี้ยงน้องหมา หรือว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ จริงใจอย่างเงี้ยเออ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้อ่ะไพ่ใบที่สี่ มีใครบ้างที่เข้ามา ดูคลิปนี้คนที่ ไพ่กองนี้ ไพ่หมายเลขสิบเก้า Tower คนที่ทำงานบนตึกสูง หรือว่าคนที่อยู่ในตึกบนตึกสูงๆแบบนี้ นะ เออ มีใครทำงานหรือว่าเป็นคนแบบ เออสร้างตึกอย่างเงี้ยเออ แบบ เออ เป็นแบบ เป็นคนที่ทำงานบนตึกอย่างเช่นเป็นสารพัดช่างหรือว่า เป็น Tower เนี่ยเป็นใครได้บ้าง คนแบบวิศวกร engineer อย่างนี้ก็ได้เนาะ เออสถาปนิกอ่ะเออ หรือว่า ใครก็ได้ที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างสร้างบ้านสร้าง สร้างตึกอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม หรือว่าใครที่ทำงานบนตึกสูงอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็ คนที่ เกี่ยวข้องกับตัวเลขหรือว่าหน้าไพ่รูปภาพ ในหน้าไพ่หรือว่าข้อความอย่างเงี้ยเออ ก็จะ ไพ่ก็อาจจะมีความแบบค่อนข้างตรงกับ คุณนะเออ ก็ตรงไม่ตรงก็มาบอกเราเนาะ อาจจะแบบว่าเปิดสิบใบนะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าไพ่เลยก็ ลองดูว่าเออ ไพ่เนี้ยเออ เกี่ยวข้องกับคุณไหมตรงกับชีวิตคุณไหมก็มาคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะอขอไพ่สิบใบไพ่ใบที่หนึ่งของคุณคือข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ ระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะวันที่เข้ามาดูคลิป ไพ่ใบที่สองของคุณ ไพ่ใบที่สามของคุณคืออะไร เออเราดูไพ่หัวตั้งนะคะ ไพ่ใบที่ สี่ของคุณคืออะไร ไพ่ใบที่ห้าของคุณ ไพ่ใบที่หก ไพ่ใบที่หกของคุณคืออะไร สี่ไม้เท้า ไพ่ใบที่เจ็ด The World ไพ่ใบที่แปด The Wheel of Fortune ไพ่ใบที่เก้า King of Swords ไพ่ใบที่สิบ The Hermit มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในการศึกษาหาความรู้เนาะ เออข่าวดีของคุณ ที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เนาะคุณจะแบบ เออ มี บางคนอาจจะมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เลยบางคนนะ หรือว่าคุณจะ ข่าวดี ในภายในหนึ่งเดือน สรุปจบเป็น The Hermit เนี่ยมีโอกาสว่า ไพ่ใบนี้ Soul Searching Spiritual Enlightenment แล้วก็ Introspection ก็ inner guidance แล้วก็ คือคุณแบบจะมีความแบบว่า เหมือนจิตวิญญาณของคุณจะได้รับการยกระดับสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือว่าคุณจะได้รับความรู้ ที่ ที่เป็นความรู้ที่จะ ยกระดับให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้น พูดง่ายๆ ดีขึ้นเก่งขึ้นฉลาดขึ้น แล้วก็เซนส์แรงขึ้นอย่างเงี้ย นะ เนี่ยเออ คุณจะได้รับคำตอบ มาจากภายในของคุณ Inner Guidance นะ เออ จะมีการตื่นรู้อะในบางสิ่งบางอย่างบางคนถ้ากำลังศึกษา ในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่อย่างเงี้ยเออคุณก็จะได้รับ คำตอบ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะรู้อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าใครกำลังศึกษาหาความรู้ความรู้ทั่วไปนี่แหละที่คุณกำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่กำลังคุณกำลังเรียนกำลังศึกษากำลังทำ กำลังเรียนนั่นแหละเออกำลังเรียนกำลังหาความรู้อยู่คุณก็จะได้รับ องค์ความรู้ที่จะนำพาให้ชีวิตของคุณนะมันมันดีขึ้นได้รับการตื่นรู้อ่ะเออ ก็คือคุณจะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นอย่างเงี้ย เออ อืม ก็จะมีครูบาอาจารย์เข้ามาชี้แนะให้กับคุณเข้ามา ช่วย ไกด์ไลน์เป็นไกด์นำทางอะไรให้กับคุณอย่างเงี้ย มาช่วยผลักดันคุณอย่างเงี้ยเออ มาช่วยมี มีแสงสว่างให้กับคุณอย่างเงี้ยอืม หรือว่าถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ เองตัวคุณเองที่เป็นครูบาอาจารย์ตัวคุณก็ จะมีการยกระดับ จิตวิญญาณของคุณให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยเออ นะคือยังไงก็ตามตรงนี้มันจะมีการยกระดับที่สูงขึ้นนะใน ในชีวิตของคุณในจิตวิญญาณของคุณอย่างเงี้ยอืม นะ อ่าแล้วยังไงต่อไพ่ อ่านตั้งแต่ใบแรกเลยเนาะไพ่ใบแรกไพ่ใบที่หนึ่งของคุณเนี่ย ก็คือตัวคุณเนี่ยจะจะแบบว่าชิลๆสบายๆเนาะตัวคุณเนี่ย แบบ Creative expression นะ คุณก็แบบชิลเนาะ เออจะมีความแบบชิลๆไปเรื่อยๆ สบายๆอย่างเงี้ยเนาะ เออตัวคุณอะเออ ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้เนาะ ก็ ชีวิตมันก็ไปได้เรื่อยๆนะสบายๆชิลๆอย่างเงี้ย ไพ่ใบที่สองของคุณ แต่ว่าเออทำไมสถานการณ์ทั่วไปของคุณมัน อาจจะ ไม่ได้ รู้สึกถึงความแบบ เหมือนตัวตนของคุณเลยเนาะตัวตนของคุณมัน ดูชิลๆมากแต่ แต่สถานการณ์ทั่วไปของคุณมัน มันจะมีความแบบว่า มีความอืม มีความเศร้าเสียใจอะไรในบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะยังมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยเออ เออมันยังไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันมีความเศร้าความเสียใจ การสูญเสียอะไรบางอย่าง เนี่ยเออ หรือเปล่าคุณมีการสูญเสีย อะไรบางสิ่งบางอย่างไปไหมหรือว่ามันยังมีความแบบ ไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยเออ เนาะ เออเอา มาดูกันต่อไพ่ใบที่สามของคุณเนี่ย อ่า คุณก็อยากจะ ให้กิจการงานของคุณประสบความสำเร็จนะ คุณอยาก ที่จะเป็นมืออาชีพในการทำงานอยากเป็นเจ้าของกิจการประมาณนี้เนาะเพราะว่าเป็นไพ่ King of Wands เนี่ยคุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ ก็คืออยากจะ มีความแบบสนุกสนาน ในชีวิตอย่างเงี้ยบางคนก็จะอยากแบบว่า มีความแบบแข็งแกร่งมีความแบบว่ามีความมั่นใจ confident อย่างเงี้ยเอออยากจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้น experience อย่างเงี้ยเออ เนาะอยากมีความแบบ charming อย่างเงี้ยเออ อยากมีความแบบสนุกสนาน funny friendly charming ก็คือแบบมีเสน่ห์เนาะเออ แต่ที่แน่ๆเราว่า เนี่ยเออนี้ก็ passionate เออ เออ proud เนี่ยเออ อยากจะมีความ proud ในการทำงานอยากจะมี การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆแบบที่ว่า เป็นระดับ King of Wands เนี่ย หลายๆคนคุณก็อาจจะอยากเป็น เจ้าของกิจการน่ะถ้าใครที่โตแล้วนะ ถ้าใครแบบเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเออ แต่ถ้าใครแบบยังเรียนยังศึกษาอยู่อย่างเงี้ยคุณก็ อยากจะแบบว่า อยากจะประสบความสำเร็จในในในการเรียนการศึกษาของคุณแบบที่ว่าอยากจะเก่งในงานของคุณอยากจะเก่งในการเรียนของคุณอ่ะเออ อยากเรียนเก่งอย่างเงี้ยเออ เนาะแต่ถ้าคน ทำงานมาดูคุณก็อยากจะแบบว่า เป็นถึงขั้นระดับเจ้าของกิจการเลยแหละความคิดความรู้สึกของคุณนะเออ เออคุณ คุณยังมีความเศร้าอะไรอยู่ไหมความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจ อยู่ไหมในตอนนี้อืม หรือว่าสถานการณ์ทั่วไป ในระยะเวลาหนึ่งเดือนของคุณนี่แหละมันก็จะมีความรู้สึกตรงเนี้ยติดค้างอยู่ในตัวคุณนะ นะไพ่ใบที่สี่ของคุณก็คือ แต่ แต่สถานการณ์โดยรวมของคุณนะเออ ภาพรวมของคุณนะเออภาพรวมของคุณ อ่าอันนี้สถานการณ์ทั่วไปมันจะมีความแบบ เศร้าเสียใจอะไรบางอย่างอยู่ในความรู้สึกอยู่ด้วยเนาะ แต่ว่า ภาพรวมของคุณเนี่ย ภายในหนึ่งเดือนนี้มันก็จะมีความแบบว่า มีความสุขนะเออแบบมีความแบบว่า playfulness นะเออแบบ อาจจะได้ reunion กับใครบางคนหรือว่า มีการแบบ มีความแบบว่า good will มีความแบบ คือความแบบ ความสุขที่แบบว่า จะมีใครที่เข้ามาแบบ เติมเต็มตรงนี้ให้กับคุณเนี่ยเนาะ ก็ มีความจริงใจ จากใครสักคนหนึ่ง หรือว่าผู้คนรอบข้างในชีวิตของคุณ จะเข้ามาเติมเต็ม ความสุขความสบายใจความรักจะมอบความรักความจริงใจให้กับคุณเนาะ เออเนี่ย ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เนาะก็จะเป็นแบบมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนฝูงที่ดีมีคนรักที่ดี ที่อยู่เคียงข้างคุณที่ดูแลเอาใจใส่คุณที่แบบว่า คือเป็นยังเป็นแบบ คนที่เข้ามา อยู่ในชีวิตคุณแล้วแบบว่าเป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตของคุณเป็นผู้คน ดีๆที่อยู่ในชีวิตของคุณเป็นคนที่ kindness เป็นคนที่ จิตใจดีอ่ะที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณอย่างเงี้ยเออ นะคุณก็ยังมีความสุขอยู่นะ กับผู้คนรอบข้างกับคนรักของคุณถ้าใครที่มีแฟนเนาะ เออ อย่างเงี้ยบางคนก็มีโอกาสจะได้พบเจอ เพื่อนเก่าๆอย่างนี้ก็ได้เออไพ่ใบเนี้ย หรือว่าก็ เนี่ยเออ คนรักก็ค่อนข้างที่จะดูแลคุณดีถ้าใครแบบ มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วอย่างเงี้ย พวกคุณก็แบบ แบบอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะความสบายใจอย่างเงี้ย นะ หรือว่าเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดีก็ จะช่วยเหลือกันดีอ่ะเออ มาดูกันต่อไพ่ใบที่ห้าของคุณก็คือ ตัวตนของคุณภายในหนึ่งเดือนนี้คุณก็จะแบบว่า เหมือนได้ถูกปลดปล่อย ออกมาจากหลุมดำ แบบเหมือนแบบเทวดานางฟ้า มาช่วยมาบอก ให้คุณได้ พบเจอกับแสงสว่างได้พบกับความกระจ่างแบบ เหมือนแบบคุณจะรู้สึกโล่งใจรู้สึกแบบ ได้รับ คือแบบได้รับคำตอบดีๆให้กับชีวิตนะเออ มีคนมาช่วยมาบอกสิ่งที่คุณต้องการนะ นะ เนี่ยเออมาบอกมา มาบอกข่าวดีให้กับคุณนี่แหละเนี่ยไพ่ใบเนี้ยอืม ก็เทวดามาเป่าแตมา บอก สิ่งดีๆให้กับคุณเลยไพ่ใบเนี้ย นะ มาดูกันต่อไพ่ใบที่ หกของคุณก็คือ อ่า ก็เป็นภาพรวมของคุณก็คุณก็ยังมีความมั่นคง ในชีวิตของคุณดีนะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะชีวิตของคุณก็ยังมั่นคงดีนะถ้าใครยังมีครอบครัว ยังมีงานของคุณงานของคุณก็ยังมั่นคงดีโปรเจกต์งานของคุณก็ยังแบบไปต่อได้อย่างสวยงามเนี่ยเป็นสี่ไม้เท้าหรือว่าคุณก็จะได้มีกิจการงานที่มั่นคงหรือว่า ครอบครัวของคุณก็มีความมั่นคงดี มีความสุขดีนะ ไพ่ ใบที่เจ็ดของคุณก็คือ The World นะคะ ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ ปัญหาของคุณก็การเป็นการติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์ทางสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยเนาะ เออ เรามองว่าประมาณนี้เนาะ เออ หรือ ความ หรือการประสบความสำเร็จของคุณ success achievement ของคุณ ตรงนี้มันไปทำให้ใครรู้สึกแบบ <laughs> ภาษาแถวบ้านเรียกว่า ขิว <laughs> หรือว่า หมั่นไส้อย่างนี้ก็ได้นะ ความที่คุณเป็นคนแบบมีความแบบ สำเร็จรอบด้านสำเร็จทุกประการของคุณนะเออ แบบ หรือว่าความสวยความหล่อของคุณอาจจะไปทำให้ใครต่อใครเนี่ย แบบ เออ มาชอบคุณแล้วก็ เออแบบ นะ ก็จะทำให้เขารู้สึกแบบว่า เออ มันเป็นปัญหาน่ะ เออ มันเป็นปัญหาในชีวิตน่ะ เออ อ่า ไพ่ใบที่แปดของคุณก็คือ อ่า Wheel of Fortune ก็คือ อ่า คนรอบข้าง อ่า เป็นอย่างไร ผู้คนรอบข้างก็เป็น อ่า มันเป็นเรื่องของ Destiny เนาะ ผู้คนรอบข้างก็อาจจะนำพา ความโชคดีมาให้กับคุณก็ได้นะเนี่ย ผู้คนรอบข้างที่เป็น Destiny ของคุณนะจะนำพาความ Good Luck มาให้กับคุณ นำพาความโชคดีมาให้กับคุณได้ นะ ตรงนี้ นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตรงนี้ ไพ่ใบที่เก้าของคุณก็คือ King of Swords Truth ความจริงนะ ก็ตัวคุณก็ จิตใจของคุณก็จะแบบว่าแข็งแกร่งเนาะ เป็น King of Swords เลยอ่ะ เออ จิตใจของคุณก็จะ เข้มแข็ง ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกัน <laughs> จิตใจของคุณก็จะแบบว่าเป็นคนที่ ก็คือมีความแบบว่า มี ศีลธรรมมีจริยธรรมแบบนี้แหละเออ นะก็แต่ว่าจะมีความ เข้มงวดหน่อยเนาะคุณก็จะแบบว่า มีกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ย มีโครงสร้าง ในในชีวิตของคุณในการทำงานของคุณคุณก็จะแบบ ก็คือคุณก็ จะมีวิจารณญาณอย่างเงี้ยเออ ก็จะมีความฉลาดมีเหตุมีผลอย่างเงี้ยเออ มีตรรกะแล้วก็มี อำนาจขึ้นด้วยเนาะ power เออ logical เออ นะคะ เออ integrity เออ integrity คืออะไรอ่ะ เออ ความอ่าอะไรอ่ะ ความซื่อสัตย์เหรอ อ่ามีความใจเย็นเนาะ cool honesty ความซื่อสัตย์นะความซื่อตรง honesty integrity นะก็ซื่อสัตย์เหมือนกันเนาะ เออ ซื่อสัตย์ซื่อตรงอ่ะเออ นะ เออจิตใจของคุณนะนะ ก็จะแบบว่า มุ่งมั่นอยู่กับสิ่งนี้แหละเออ นะก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนในในตัวตนของคุณอะเนาะที่คุณเป็นคนแบบเนี้ย เออ เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะเป็นคนที่แบบว่า ยึดหลักของความจริงอย่างเงี้ยเออ เนี่ย truth นะเออ เนาะ truth คือความจริง นะคะ โอเคเนาะไพ่ใบนี้เราอ่านไปแล้วนะ อืมก็คือคุณจะมีการแบบ อ่า มีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือว่าจะได้รับการไกด์ไลน์จากครูบาอาจารย์หรือว่าจะมีการยกระดับจิตใจจิตวิญญาณหรือว่ายกระดับความรู้ให้สูงขึ้นนะข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย คุณจะได้รับความรู้ที่อย่างแบบ ไออย่าง อย่างงานละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยอย่างแบบว่า คือได้ความรู้ที่ ที่สูงเหมือนกันนะตรงนี้ The Hermit นะอืม นะ ถ้าเทียบปริญญาก็เป็นปริญญาโทไพ่ The Hermit เนี่ยนะ เป็นความรู้ระดับสูงเหมือนกันนะเออนะ ถ้าใครกำลังศึกษาอะไรอยู่ก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเออหรือว่าจะมีครูบาอาจารย์เก่งๆเข้ามาสอนงานให้คุณเข้ามา แนะนำให้คุณเข้ามา guideline ให้คุณเข้ามา ยังไงก็ตามจะเข้ามาทำให้คุณเก่งขึ้นฉลาดขึ้น อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนนะถ้าพูดถึงใคร ที่เกี่ยวกับเซนส์สัมผัสญาณหยั่งรู้ตรงเนี้ยคุณก็จะแบบว่ายกระดับสูงขึ้นไปอีกอ่ะ คนที่เข้ามาดูไพ่กองเนี้ยนะ มาดูกันต่อ ขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์หน่อยค่ะ ข่าวดีที่เข้ามาหาคุณแล้ว ได้รับรู้รับทราบแล้วก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้กับคุณนะ Abundant Planning นะครูบาอาจารย์ให้คุณเขียนแผนการ ความอุดมสมบูรณ์ที่คุณต้องการ เอา้าโอ้โหทำไมออกมาเยอะจัง อ่ะได้ออกมาแล้วก็ต้องดูแหละนะ เออ take a walk อ่ะ ก็ให้คุณเดินไปบนเส้นทางของคุณ นะ เออเดินไปข้างหน้าบนเส้นทางของคุณแล้วก็ไพ่ Sweet Treat นะ ก็ เกี่ยวกับ การ treat ผู้อื่น อย่างสุภาพเนาะ สุภาพนุ่มนวลตรงนี้ ก็จะทำให้ คุณได้รับข่าวดี ข่าวดีของคุณก็จะเข้ามา หาคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคสำหรับคนที่ดูไพ่กองนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ